สวัสดีครับวันนี้ก็มา test น้ำนะครับ นี่ติดตามผลหลังจากติดตั้งไปนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นนะครับ ชาวบ้านได้ใช้น้ำนะครับเขาเรียกว่าน้ำจากบนเขานะครับ ต่อท่อลงมานะเป็นท่อนี้นะครับ มาแต่บนเขาโน่นไกลๆประมาณ7 กิโลนะครับ ผ่านท่อ2 นิ้วนี้มา แล้วก็มาเติมใส่แท้งนี้ครับ น้ำมันขุ่นครับ เราก็ได้นะครับ เจาะบาดาลนะครับ แล้วก็เอาน้ำมาใช้ให้ชาวบ้านนะดูน้ำที่ได้นะครับ ใสครับ แล้วก็น้ำเต็มท่อเลยนะครับนี่ น้ำออกแรงมากนะครับ โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ นี่โซลาร์เซลล์6แผงนะครับ แผง555 วัตต์นะครับ6แผงนะอันนี้ท่อน้ำก็เป็น2 นิ้วครับ แรงกว่าท่อน้ำซับของอันเดิมอีกนะครับนี่น้ำจะเต็มแทงแล้ว เยอะครับน้ำใส ใสด้วยน้ำชาวบ้านได้ใช้น้ำสะอาดครับ ใส น้ำไม่ขุ่น เพราะว่าถ้าฤดูฝนเนี่ยน้ำมันจะขุ่นนะครับ แต่ตัวเนี้ยน้ำบาดาลใสตลอดครับ นี่เจาะบาดาลตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมา โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ6แผงเองนะครับ น้ำก็เยอะนะครับ พอสมควรนะน้ำใสๆเลยนะครับโครงสร้างนะครับออกแบบนะครับ ประมาณนี้หรือจะทำติดที่บ้านก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสายลูกลอยนะครับสายลูกลอยเวลาน้ำเต็มนะครับตัดมาดูชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับแดดประมาณ9 โมงเช้าอินเวอร์เตอร์ทำงานโอเคครับนี่เราใช้เป็นปั๊มไฮบริดนะครับ AC/DC นะนี่ AC ยังไม่ได้เปิดนะครับฝั่ง AC อันนี้ก็เป็นโหมด auto อยู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะโอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่ร้านปากชมอิเล็กโซลาร์เซลล์นะครับ 0987215033 นะครับ งานก็ประมาณนะครับงานติดตั้งเดินท่อร้อยสายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ